สาวท้องคนนี้ครับขี่รถมากับแฟนนะจอดรอเลี้ยวอยู่จู่ๆรถพ่วงมาจากไหนไม่รู้ลากไปเลยอ่ะคุณผู้ชมไปดูภาพครับ เอาเขาจอดอยู่ดีๆคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า รถบรรทุกคันหน้าเนี่ยอ่ะก็ตีวงเลี้ยวได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คันหลังที่ตามมาเป็นรถพ่วง ตีวงเหมือนแคบกว่ารถบรรทุกคันหน้าครับแล้ว ไม่รู้ยังไงไม่เห็นหรอว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้น โอ้โหลากไปเลยครับ ลากไปไกลประมาณห้าเมตรกว่าๆได้ เมื่อวานช่วงบ่าย แถวแถวปากทางสายสิบห้าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นตกใจใหญ่เลยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ถูกลากไปอยู่ใต้ท้องรถของรถพ่วงคันนี้เลย ไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชม ด้านหน้ารถพ่วงนะครับมีรอยเฉี่ยวชนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใต้ท้องรถไปเจอมอเตอร์ไซค์คาอยู่ชาวบ้านต้องช่วยกันลากกันออกมา โอ้ยนี่ยังโชคดีคนขี่กับคนซ้อน ไม่เป็นอะไรมากนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
ค่ะ
คนขี่นะครับน้องสุกัญญาอายุยี่สิบแปดปีกำลังท้องได้สามเดือนด้วย ช่วยออกมาได้ปลอดภัยนะครับบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาหมาดๆเลย
มาจากที่ไหนนะ มาจากซอยเจ็ดสายสิบสี่ เราขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เอาแล้วสิบล้อ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตอนนั้นเราอยู่ในรถเหรอ
ขี่รถมากับแฟนจะไปซื้อหนูแฮมสเตอร์ที่อำเภอนิคมพัฒนาเพื่อจะส่งไปที่บ้านต่างจังหวัดแต่มาเกิดอุบัติเหตุก่อน
อันนี้แฟนเราปะเนี่ย อันนี้แฟนพี่
ส่วนคนขับรถพ่วงครับชื่อว่าในเต้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
แรกอันนี้พี่ขับสิบล้อเหรอพี่
เขากำลังเลี้ยวรถเอาแผ่นปูนไปส่งในซอย ก็มีรถบรรทุกคันหน้าเลี้ยวไปก่อนผมก็เลี้ยวตามผมไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาตอนไหน ยืนยันว่าผมมองไม่เห็นจริงๆเนี่ยไปฟังเสียงเขาครับ
พี่ต่อตูดเข้ามา อ๋อไม่ทันไม่ไงอ่ะ
มาจากนู่นครับจะเลี้ยวเข้าไปส่ง
อ๋อ
ในแผนนี้ครับ
มามากี่คันนะพี่
มาคันเดียวครับ
มาคันเดียวอ่ะแล้วมองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์หรอ
ผมไหลตามมันมีคันหนึ่งต่อตูดกันมาครับ
อ๋อพี่ต่อตูดเข้ามา
แล้วมองฝั่งนู้น
อ๋อไม่ทันได้สังเกต
เลี้ยวเขาอยู่ตรงกลางพอดี
เขาจอดรถยังไงอะพี่ตอนตอนที่พี่เกี่ยวกันนะ
ลงไปว่าตรงตรงตรงล่างผมอ่ะตรงล่างตรงลูก
ตรงล่างใช่ไหม อ๋อพี่ก็เลยมองแต่ฝั่งไหนอ่ะพี่มองแต่ฝั่งนู้นเหรอ
ไหลตามตูดคันหน้ามามีคันหนึ่งคันมีคันหนึ่งข้างหน้าผมก็ไหลมาเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า แล้วเขาจอดอยู่นานแล้วเหรอพี่ถ้างั้น
มาถึงพร้อมกันไหมพร้อมกันผมไม่เห็นเลยนะไม่มองไม่เห็น
น่าจะ รู้แล้ว มันมีอะไรบังตาพี่ปะเนี่ย
ไม่ไม่เห็นเลยอ่ะมีสองคันรถเครื่องอ่ะ
อะไร ใช่ไหมมันถามจริงมันมีอะไรบังตาพี่ไหม รถทั้งคันนะพี่ เออมันพี่มันแปลกไหมอ่ะ
แต่คันหนึ่งคันหนึ่งก็เห็นไปนะแต่คันนี้ไม่เห็นเลย
ก็ ก็ใช่ไงก็ถึงว่านี่ไงพี่
คือรถคงใหญ่อะนะ
อืม
แล้วก็อาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าคนขับรถพ่วงอะบอกว่า
มาจากที่ไหนนะ
เขาไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์มาตอนไหน
มาจากซอยเจ็ดสายสิบสี่ เราขับมอ
เขาจอดอยู่นานแล้วแกนั่นแหละเพิ่งมาตอนหลังนะแกเพิ่งมาแล้วแกมองไม่เห็นเขาแกบอกว่าเขามาตอนไหน ย้อนไปดูคลิปอาจจะเห็นเลยว่ามอเตอร์ไซค์จอดรอเลี้ยวอยู่นานแล้ว อ้าวหลังจากนั้นครับกู้ภัยก็เอาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าตรงเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็นแยกอาถรรพ์นะครับ เขาอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขหน่อยอาจจะเพิ่มป้ายหรือว่าสัญญาณไฟจราจรก็ดีไม่น้อยนะ
อืม
นี่โชคดีมากนะโอ้ดูดิมอเตอร์ไซค์ก็ไปใต้ท้องรถแล้วอะถูกลากไปแต่คนขี่กับคนซ้อนปลอดภัยดีเจ็บเล็กน้อย
ค่ะ เออ ถ้ามันเป็นจุดบอดนะก็ต้องดูว่าจะแก้ยังไงใช่ไหมคะ
อืม
สัญญาณไฟช่วยได้ไหม